โดยที่กองทุนหมู่บ้านอีกแห่งหนึ่งครับแม่ขักพัฒนาที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีนะครับในการสร้างอาชีพให้กับสมาชิกจนกระทั่งมีเงินหมุนเวียนในกองทุนสูงถึง 25 ล้านบาท พร้อมกับเตรียมที่จะทำประชาคมในการตั้งโซลาร์เซลล์จากเงินทุนโครงการ SML เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนไปติดตามรายละเอียดได้จากรายงานนี้ครับ
จากร้านขายน้ำดื่มบรรจุลังล็อกเล็กๆของป้าเครือวันจันทิมาที่หาเลี้ยงชีพร่วมกับสามีในอดีตสู่ร้านขายของชำขนาดใหญ่ในชุมชนตำบลหางดงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ที่ริเริ่มด้วยเงินกู้จากกองทุนหมู่บ้านชุมชนบ้านแม่ขักเพียง 20,000 บาทเมื่อประกอบกับความขยันหมั่นเพียรตลอดระยะเวลากว่า 20 ปีผลิดอกออกผลเป็นกำไรให้ร้านขายของชำวันละกว่า 20,000 บาทขณะที่สามีของป้าเครือวันต่อยอดเงินกู้ 20,000 บาทจากกองทุนหมู่บ้านแม่ขักทำธุรกิจเช่าอุปกรณ์จัดเลี้ยงทั้งโต๊ะเก้าอี้และเต็นท์จนกลายเป็นผู้ประกอบการขนาดใหญ่
กองทุนหมู่บ้าน20,000 บาทค่ะ แล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
100%เลยใช่ไหมคะเริ่มต้น
100%ค่ะ 100%เลย สบายอยากได้อะไรก็เอาที่กองทุน แล้วก็แนะนำคนอื่นๆด้วย พูดกันง่ายสบายๆไม่ต้องหลักเกณฑ์เยอะ ไม่ต้องเหมือนแบงก์อะหลักการเยอะเมื่อไหร่จะได้คำตอบเมื่อไหร่จะมา อุ้ยแล้วก็ดอกเบี้ยก็พอๆกันเนาะมันพูดกันง่าย และอีกอย่างเป็นเงินที่เข้าชุมชนเรา
ส่วนลุงคำวงกุฎก็ใช้เงินกู้จากกองทุนหมู่บ้าน 20,000 บาทมาประกอบอาชีพทำเครื่องจักสานอุปกรณ์ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญสืบชะตาและพิธีทางศาสนาต่างๆสร้างรายได้ยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นทั้งยังมีเงินออมที่ฝากไว้กับสถาบันการเงินชุมชนบ้านแม่ขักพัฒนาวางรากฐานชีวิตได้อย่างมั่นคงเพราะฝากง่ายกู้คล่องหลักเกณฑ์ไม่เยอะบริหารโดยคนในชุมชนและดอกเบี้ยเทียบเท่าสถาบันการเงินหลัก ความสำเร็จของกองทุนหมู่บ้านแม่ขักที่เติบโตเป็นสถาบันการเงินแม่ขักพัฒนาสะท้อนภาพความสำเร็จของกองทุนหมู่บ้านตลอดระยะเวลา 24 ปีที่เป็นรากฐานของเศรษฐกิจไทยเติบโตจากนโยบายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองในปี 2544 โดยนายวิทูลมูลพิชัยประธานสถาบันการเงินชุมชนบ้านแม่ขักพัฒนาตำบลหางดงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากองทุนหมู่บ้านมีผลกำไรที่เติบโตอย่างต่อเนื่องและได้ยกระดับที่ทำการธนาคารชุมชนจากการใช้อาคารของเทศบาลตำบลหางดงสู่การจัดตั้งอาคารของตนเองและมีระบบบริการที่ทันสมัยซึ่งจากการประเมินในเบื้องต้นคาดว่าชุมชนบ้านแม่ขักพัฒนาจะได้รับเงินสนับสนุนจากโครงการ SML ประมาณ 400,000 บาทโดยวางแผนติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่ธนาคารชุมชนเพื่อลดค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคพร้อมเตรียมประชาคมรับฟังความคิดเห็นจากครัวเรือนในชุมชนเติมเต็มความต้องการของหมู่บ้าน
ค่าใช้จ่ายเรื่องไฟฟ้าเนี่ยถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่นิติบุคคลกองทุนหมู่บ้านต้องรับผิดชอบเนี่ยต่อเดือน 3,000 ถึงเกือบถึง 5,000 ในช่วงที่พีคๆสุดที่มันอากาศร้อนนะครับยุคสมัยนี้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ solar rooftop อะไรประมาณนี้เท่าที่ผมศึกษามาน่าจะตอบโจทย์ส่วนหนึ่งในการทำให้เป็นการลดรายจ่ายของกองทุนหมู่บ้าน ซึ่งเป็นองค์กรของทุกคนในหมู่บ้านอยู่แล้วนะครับเพื่อลดรายจ่ายนะครับมันก็จะไปเพิ่มอีกข้างหนึ่งก็เป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้นที่สามารถที่จะไปจัดสรรผลกำไรเพื่อเป็นสวัสดิการนะครับหรือเพื่อประโยชน์ของสมาชิกหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้อย่างเต็มรูปแบบมากขึ้น
โครงการสนับสนุนและเสริมสร้างศักยภาพกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอย่างมั่นคงหรือ SML ของรัฐบาลที่นำโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีคือการต่อยอดสนับสนุนงบประมาณให้คนในชุมชนได้ร่วมกันประชาคมคิดโครงการที่จะแก้ปัญหาและพัฒนาศักยภาพของชุมชนตัวเองต่อยอดจากกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง
นโยบาย SML เนี่ยตอบโจทย์ของ คนฐานรากเนื่องจากก็ถือว่ามันเป็นโอกาสของภาคประชาชนอย่างแท้จริงโดยมีสถานภาพขององค์กรที่รัฐบาลสร้างขึ้นมา ก็คือนิติบุคคลกองทุนหมู่บ้านเป็นหน่วยรับงบประมาณ ผมก็เชื่อว่างบประมาณนี้ มันจะสามารถทำให้ แต่ละชุมชนเนี่ย ได้รับสิ่งที่ตัวเองต้องการจากผลการประชาคม
โครงการ SML จะเสริมศักยภาพกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแก้ปัญหาและสร้างความเข้มแข็งตรงโอกาสถึงชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชนทีมข่าว NBT เชียงใหม่รายงาน